ครับตอนนี้ช่วงแรงนะครับไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตวยหา ซุปกระดูกนะฮะเดี๋ยว จองไว้ช่วงตอนเที่ยงนะฮะที่เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอา <laughs> จองไว้แล้วนะครับ ครับสำหรับช่วงแรงนะฮะเราก็จะมี โกสีนะครับโกสี กับแกล้มของยามแรงนะฮะ บรรยากาศเข้าท่าเข้าท่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอย่างประล่ำนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปตามกันเลยครับ ตามหากระดูกซุปนะครับ แล้วก็ช่วงแรงนะฮะ ครับ สวัสดีครับโกสีช่วงแรงเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ช่วงแรงนี่มีอย่างประล่ำครับนี่
ครับกับแกมครับ
กับแกมอย่างเดียวเนาะ
กับหมึกย่าง กับหมึกย่างเนื้อย่าง
โอ้น่ากินมากนะครับ หอมหอมเลยนะ หอมมากเลยนะครับ
แล้วก็สิบบาทสิบบาทครับ
สิบบาทสิบบาทนะราคายอมเยานี่ก็ไม่สิบบาทหมดเลยครับ
สิบบาทครับ น้ำจิ้มรสเด็ด
โอ้สุด รสเด็ดสูตรโกสีนะ
จิ้มรสเจ็บปวด
<laughs> มีคนละครึ่งด้วยนะฮะ
ครับ
มีคนละครึ่งด้วยนะครับ ยามแรงครับบรรยากาศเหมาะๆนะครับ
คนละครึ่งกับเมียก็ได้
<laughs> นี่นะครับน่ากินมาก ขายถึงกี่โมงครับ
คนละสองทุ่มก็ได้
ประมาณสองทุ่มเนาะสองทุ่มยังมีอยู่ฮะมีเนาะ
อยู่
ก่อนสองทุ่มนะฮะบรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศเหมาะๆนะครับ ข้างทางนะครับแยกไปยางน้อยนะครับ
ตามหากระดูก
กลับมาแล้วนะครับกระดูกที่เราตามมาเมื่อสักครู่ป้าแก้วคนงามเก็บไว้ให้แล้วนะฮะ สุดยอดนะครับ อืม
ดูกระดูก
นี่ เราจะเอาไปเป็น โอ้สุดยอดเลยนะครับ
แกมเรา
น้ำลายสอเลย <laughs> น้ำลายสอเลยนะครับต้องจองนะฮะมาจองมาได้นะครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้มะรืนก็ไม่ได้มีคนจองแล้ว
ครับ มีคนจองแล้วนะ
กระดูกก็ไม่เหลือ
เหลือเจ้าของเนี่ยมีคนจองเลยนะครับ <laughs> ครับถ้าได้มีโอกาสได้ผ่านมาแถวนี้ก็ขอเชิญนะครับมาลองมาชิมดูนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วนะครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหนึ่งอันนะครับ <laughs> ลองชิมนะครับลองชิม นี่นะ ชิมจูล่าเลยนะฮะสุดยอด ลองดูนะครับอร่อยมาเลย อืม สุดยอดนะครับ ปลาหมึกหอมๆ
หอมหอมจีนล้ำ
สุดยอดไม่จองไม่ได้กินนะครับ ดูครับดู อีกทีครับอีกที อืม สุดยอดครับชิมให้ดูนะครับ ถ้าอยากจะทานนะครับมาจองที่ป้าแก้วได้นะ เราได้แล้วนะครับของยามแรง กับแก้มยามแรง เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนนะไหมนะครับโกซ
ครับขอบคุณครับ
ี สวัสดีครับไซยอนซอยห้าครับวันนี้ไซยอนซอยห้า จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับ ป้าแก้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ที่เราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะฮะ วันนี้เรามาชิมก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วนะครับ สี่แยกบ้านป่ายางน้อยนะฮะ เดี๋ยวไปลองชิมกันเลยครับ ครับก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วนะครับจะอยู่ตรงบริเวณสี่แยกป่ายางน้อยนี่นะครับ มาสะดวกอยู่นะครับ จากให้ยาพ่อขุนผ่านไปยางมนมานะครับเลยสะพานน้ำลาวนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็จะมาเจอนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วคนงาม <laughs> อันนี้ช่วงใกล้เที่ยงนะครับ ช่วงใกล้เที่ยงนะลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองไปชิมดูนะครับ สวัสดีครับป้าแก้วคนงาม
สวัสดีเจ้า
<laughs> อ๋อนี่ป้าแก้วคนงามนะฮะก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วคนงาม ป้ายางสี่แยกป้ายางน้อยนะครับ
เจ้ามาอุดหนุนกันเลยเจ้า
เดี๋ยวเราไปดูเมนูนะครับลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะช่วงนี้นะครับ เราลองไปดูเมนูนะครับอันนี้โกสีนะครับ <laughs> ก่อนเคยออกคลิปอันแน่ออนทัวร์นะฮะ ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับ เรามาดูเมนูนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ข้างในน่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมูเครื่องใน เนื้อ สดนะครับเนื้อเปื่อยลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวก็มีนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้ไซยอนไซห้าจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะ ดูบรรยากาศ <laughs> เดี๋ยววันนี้กินอย่างนี้ฮะ
กินเครื่องใน
นี่คือแมกกานะครับ
กระดูกก็ไม่ขายนะเจ้า
นี่กระดูกกระดูกส่วนมากจะบตันเปิดแล้วเนาะ
กระดูกแก้มเรา
จะตันวันนี้สั่งได้ก็ครับกระดูก
สั่งได้เจ้า
ฝากได้นะครับเนาะกระดูกก็ฝากได้แหละ
ฝากได้เจ้า
ครับถ้าท่านได้อยากกินกระดูกเปื่อยๆนะซื้อมาเองนะมาฝาก ตุนให้นะครับ <laughs> ได้ครับ
เอ้ยมาใส่กระดูก
เดี๋ยวดูกระดูกน้ำซุปป้าแก้วนะครับ จะแสบขนาดไหนดีดูนะฮะ ดูกระดูกในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้สุดยอดนะครับ
กระดูกสุดยอด
โอ้สุดยอดนะครับ
แก้มเหล้า
ยอดจองได้ก่อนนี่
จองได้จองได้สั่งจองได้
จองได้เนาะ ต้องมาจองนะครับถ้ามาจองมาได้กินนะครับ
ร้องเลย
<laughs> นี่ครับโกสีนะครับ
อันนี้เป็นลูกมือ
ลงมือป้าแก้ว เรามาดู
หมูตุ๋นอุ้ย
โอ้ หมูตุ๋นหมูตุ๋น ดูหมูตุ๋นน่ากินครับ
ตุ๋นหมูตุ๋นเปื่อยเปื่อย เนื้อเปื่อย
ครับดูหมูตุ๋นนะครับอืมน่ากินมากนะครับ สะอาดนะครับรับรองสะอาดนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ มีอันนี้เป็นห้องอย่างครับนี่
สบายนางค่ะ
สบายนางอันนี้เนื้อสดเป็นเนื้อนะครับเนาะ
เนื้อเจ้าอันนี้เป็นหมู
มีทั้งหมูทั้งเนื้อนี่เป็นหมูนะครับ นี่เนื้อเปื่อยนะครับ นี่ตับนะครับนี่ผัก โอ้น่ากินนะฮะ เดี๋ยวจะลองชิมแล้วครับ เอาเส้นอย่างดีฮะเส้นเล็กดีกว่าครับ เส้นเล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะครับ <laughs> ทำเส้นเล็ก มืดๆแน่เนาะ นี่นะครับ สามสิบห้าสี่สิบธรรมดาสามห้าเนาะ
น้ำนักเราไปได้เดี๋ยวนี้เลย ไปเออยูทูบเบอร์
โอ้อันนี้บัวหลวง
เออ
สวัสดีครับบัวหลวงวันนี้มาจิ้มก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ถ่ายก๋วยเตี๋ยววันนี้กินก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้
อ๋อวันนี้มากินลาบเนาะ นะครับดูครับ
ไปยูทูบเบอร์ ไปบ้านลุงพลกันยูทูบเบอร์
มีแต่คนถาม
<laughs> ถ้ามาอยู่ถ้ามาอยู่ใกล้นี่อย่าไปเยอะ ครับใช้ใส่เนื้ออย่างลำครับใส่อันนี้รวมแล้วผมสั่งรวมเนาะ
นี่เส้นเล็กเดี๋ยวเจ๊เลย
เส้นเล็กรวมนะครับ
เจ้า
กินกินด้วย
ไปช่วยบริจาคกว่าเส้นด้อยกะ
มาแล้วครับช่วงนี้ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะ นี่นะครับน่ากินมากเลยนะครับโอ้สุดยอด
ยอดสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ น่ากินมากนะครับ
นี่ค่ะ
ไปแล้วเนาะเดี๋ยวรอน้ำอย่างเดียว ดูครับ น้ำข้นเลยครับ
น้ำข้นเจ้า
น้ำข้นเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิม
พอหลวงเอาเส้นอย่าง
ขอเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ครับน้ำเมียวหมูก็น่ากินนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาชิมนะครับ นั้น อันนี้คือผักกับครับนี่เครื่องเคียงแหละ
พักครับเที่ยงเที่ยง
ตักได้เลยมั้งเหรอ
ได้เลย
อ๋อครับ จานกันจานไหนจานนี้กัน
เนี่ยจะพักนั้นข้างเนี่ย
นี่ จาน อ๋อจานพักอยู่ข้างนี้นะครับ ตักเลย
อ๋อปุ๊บอันนี้ได้ขอบคุณหลาย
ผู้หน้าที่ลูกบ้านได้
ปลูกบ้านต้องโหนาทีกะเอาใจปลอนกะ
ครับเอามีผักสามอย่างนะ จะมีผักสลัดนะครับผักสลัด
นี่ค่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอ นี่นี่คืออย่าง
ผักสลัด
ผักสลัด
รัตนะ
นี่เป็นห้องเหรอ
โหระพา
โอ้โหราคานะแล้วถั่วงอกนะครับเขียงเลือกก็ได้เลยนะครับ
ขอถุง ครับผม
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับ อันนี้ปลาปูคุณงาม
เจ้า
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะมาชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวนะฮะจะแซ่บขนาดไหนดูครับดู
เอาเส้นเล็ก เนื้อสดใส่ถุงป้าแก้ว
นี่นะ
บ่เอาตับเนอะ
ก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วนะฮะปรุงอย่างปลาล่ำนี่ อันดับแรกนะครับ น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล เราชอบหวานนะครับใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลสองช้อนนะครับ ชอบใครชอบมันนะครับ พริกแดงแดง นะครับ พริกแดงใส่นิดนึง
พริกพริกเพชรหนาวะ
พริกแดงเพชรอ่ะ
เจ้า
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
พริกแดงนะครับ สองช้อนบ่เพชรอ่ะ น้ำเปรี้ยวฮะน้ำเปรี้ยวพริกเปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง โอเค แค่นี้แหละนี่คืออย่างอ๋อนี่ผักดองน้ำเงี้ยวนะครับ กับชิมนะครับ เออนี่เจรัตนาก็มาชิมด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ที่คลิปแบกเข้านะครับ <laughs> คลิปแบกเข้าวันนี้วันนี้
ไปคีบแบบเข้าเลย
ถ้าดำก็
เอฟซี นะครับ
มันมัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออในคลิปเนี่ยเขาเจ้าของยำยำผักละนะ ยำผักละนะเขาแล้ว บักกล้าออก
สมุนไพรนี่เอาไปย่างตั้งลงไป
นะครับ ยังบักกล้าเข้ากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สามารถออกตัวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปตั้งหน้าเนาะอาจจะมีกับเขาลำลับนะครับ เจรัตนานะครับ คลิปยำผักละ
ปุดปุดปุดไปหาคนเราคุณ
<laughs> ชิมก๋วยเตี๋ยวดีกว่า นะครับชิมก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับ
ชิมก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ยอดครับ อืม แม่ออกก่อนครับ เออแม่
กินข้าว
ชิมตับก่อนนะครับชิมตับก่อน
เพราะอันนี้มีตับกันเนี่ยมันโลกใช่ไหมเนี่ย
อืม เฮ้ยนี่ก็มีโรตัสแบบยังไม่ได้กินเลยนะเริ่มใส่ในน้องนี่
อืม ครับ
ปกติกินตับดิบ
อ๋อเราไป วันนี้ตับมดว่ะ
โจกดีเขาได้ตับอยู่
นี่ก็ไม่กล้ากับมาตรฐานนี่พระรามดาน้ำหลวงแดงมือ
นี่เนื้อสดครับเนื้อสด
เออมาไปลุ้นกันใส่ไว้ก่อน ขนาดตอนหลวงยังได้กี่นี่เนาะ
อืม นี่เนื้อเปื่อยนะครับเนื้อเปื่อย สุดยอดครับ อืม เนื้อเปื่อยนุ่มดีนะครับ
ได้เขาได้เนี่ย
สุดยอด
ถ้าไปร้านอาหารกับไรเพราะ นี่กินข้าวคั่ว
เรียกว่า
ร้อยหนึ่งเลยเนาะนี่เนาะ
ค่อยไป
สามสี่สิบสอง
บรรยากาศก็ดีนะ
ถ้าไม่ใจนี่เราจะทำอะไรจะนั้น
มา
ชิมเส้นนะครับ
สามสี่สิบสองห้าสามสี่สิบสาม
นี่คือ
ห้าบาท
ร้อน
นับตั้งแต่ตลอด มองละห้าบาท ห้าบาทเก้า ว่าเล่นได้ไหมแต่
ของสูงนะ
เครื่องเคียงนะ
วันนั้นป้าบุญมาจิ้ม แต่เปิ้ล
ผักสลัดผักสลัด
เปิ้ลบ่ได้ใจนี่เหรอบ่ได้ใจหัวน้ำเชื่อ
ครับครับ
นะก็
อ่อน
ในของไอ้ไทยเป็น
ลูกชิ้น
นี่จ้ะ
ครับ
เริ่มละ
พยายามทำ เออใบพันมันเด้อ ตอนมันก็แค่
ในพันทำนอก ก็เหม็นบาทเอาบ่
ห้าร้อยก็ได้ ถ้ามีไปห้าร้อยใจละเออถ้ามีท้อนเนี่ยนะ
กิน กินกันใหญ่ๆเลยนะ
แต่โลเบอร์สี่เพชรแต่โล
ป้าแก้วครับ
เจ้า
ป้าแก้วขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ็ดโมงถึงปุ่นอ่ะสองทุ่มปุ่นอ่ะทุ่มสองทุ่มปุ่นอ่ะกะ
เจ็ดโมงเจ้าเองนะ
เจ้าเจ็ดโมงเจ้ามากินได้เลย
สุดยอดเลย เจ็ดโมงเจ้าแล้วกระดูกแล้วกระดูกกระดูก กระดูกช่วงแรง
กระดูกช่วงแรง
กระดูกนี่มีอันเดียวนะ
อันเดียวที่ไหน
มาฝากได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็กระดูกมาฝากได้นะฝากตุนนะครับ
คิดค่ะปาก
กินต่อ
มาเป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยวตุ๋นฟรี
เดี๋ยวแต่บรรยากาศดีนะมีลูกค้าเยอะแยะนะครับ
มันแบบ
บรรยากาศดีนะครับ
มันแบบตัดลองดูหน่อย
ช่วงแรงช่วงแรงก็จะมี
หมึกย่าง
มีหมึกย่างนะครับ
หมึกย่างเนื้อย่าง
หมึกย่างเนื้อย่างนะช่วงแรงๆนะบรรยากาศเหมาะๆนะครับ
บางงั้นก็สายกันชีวิต
กินต่อนะครับ
เจ้าเดียว
เรามีบริการน้ำด้วยนะครับ ไม่กล้าคนงามเสิร์ฟน้ำหน่อย <laughs> บรรยากาศในร้านนะครับ
มันเหมือนเราอย่าง ดูวันแล้วกัน
เป็นได้ไหมครับลำก็ ลำเนาะ แซ่บนะครับ มาแล้วครับขอบคุณครับ มีน้ำฟรีให้ด้วยนะครับ บริการ
บริการตัวเองค่ะน้ำฟรี
ดูนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับอร่อยจริงๆนะ ครับปาก คิดค่าเสียหายครับป้าแก้ว กี่บาทครับ สามสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวไปจ่ายฮะ สามสิบห้าบาท ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะถ้าท่านไหนผ่านไปผ่านมานะฮะสี่แยกป่ายางน้อยนะครับลองมาชิมดูนะฮะก๋วยเตี๋ยวป้าแก้วอร่อยสุดยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ